สวัสดีครับอยู่กับสวนองุ่นป้อมสุวรรณครับพี่น้อง เมื่อนี้ผมได้ทำการรีเซ็ตกิ่งไปที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ทำความสะอาดโรงเรือน อ่าให้สะอาดนะครับเดี๋ยวช่วงแล้งเนี่ยผมก็สิมาฉีดยาล้าง เพลี้ยทั้งเบิดเลยครับล้างทั้ง พื้นนะครับฉีดใส่พื้นฉีดใส่ในโดมต้องให้มันเบิดเลยครับ เพื่อป้องกันบ่ให้เพลี้ยที่นี่ ในสวน ต้นองุ่นหมู่นี่นะครับเขาก็ต้องฉีดใส่เบิดนะครับ ฉีดลงดินลงอย่างเบิดนะครับ ผมก็ที่เสร็จประมาณนี้ครับบ่ได้เอาไว้หลายตาครับสองถึงสามตาสองถึงสามตานะครับ เบื้องต้นครับลำต้นขนาดนี้ กำ ถ้ามือหน่อยก็กำบ่หุ่มครับแต่ของผมก็หุ่มพอดีแต่บางต้นก็กำบ่หุ่มนี่ครับพี่น้องเบิ่ง ต้นใหญ่ครับครับ ปุ่น ตะโคนมันผมกำบ่หุ่มดอก นะครับ อันนี้แบ็กโอปอนะครับ รีเซ็ตกิ่งรอบนี้นะครับประมาณอีกสี่เดือน ผมจังสิเริ่มสะสมอาหารได้นะครับ ต้องเลี้ยงกิ่งอย่างน้อยสี่เดือนเลยครับ ซ้ำอายุองุ่น ที่เขาสุกนั่นแหละนะครับ ก็ที่สะสมอาหารไปอีกเป็นเดือนหนึงก็ที่เป็นห้าเดือนก็นับจากเดือนนี้ไปนะครับอีกห้าเดือนเขาจังสิได้ ตัดแต่งกิ่งไหมนะครับห้าถึงหกเดือนพุ่นละครับพี่น้อง โอ้ใจที่ขาดแล้วครับก็ที่เฮ็ดองุ่นให้ได้พี่น้องได้กินกันนะครับ ก็ รอบนี้ก็ถือว่าเสีย เสียไปหลายเติบนะครับเพราะว่าองุ่นกำลังดกเพลี้ยไฟมาลงนะครับเพราะฉะนั้น การจัดการในโรงเรือนนะครับก็สิ่งสำคัญคือกันนะครับถ้ามันสะอาด นะครับผมก็สิพยายามเคลียร์ให้สะอาดให้เบิดต่อไปนี่ก็สิบ่ สิบ่ใครเอาฟางเข้ามาดอกนะครับนอกจากช่วงองุ่นเฮาใกล้ที่สิสุกสิหยังประมาณนี้ลูกใหญ่อาจจะเอาเข้ามาคุ้มได้นะครับแต่ว่าช่วงที่เขาตัดแต่งกิ่งใหม่ กำลัง ออกช่อดอกพวกนี้ ต้องพยายามเฮ็ดให้โล่งแล้วบัดเนี่ยครับ อันนี้คือเป็นประสบการณ์มาบอกพี่น้องสู่ฟังนะครับ ก็อยากให้มันโล่งสะอาดนะครับ เพื่อที่บ่ให้ เป็นแหล่ง ซ่องสุมของโรคแมลงต่างๆนะครับนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อคอยติดตามให้กำลังใจกันแน่นะครับสำหรับพี่น้องที่ปลูกองุ่นมือใหม่ก็สร้างนะครับก็ตามนะครับเฮ็ดไปน้ำกันเรียนรู้ไปน้ำกันสิ่งใดดีสิ่งใด บ่ดีผมก็สิได้เอามาบอกให้พี่น้องได้หลีกเลี่ยงได้ได้ปฏิบัติตามประมาณนี้ครับขอบคุณครับ